สวัสดีครับ ผมชื่อนาย Tinnanapat สัตยาคุณ นักศึกษาปริญญาโท คณะครุศาสตร์ สาขาคอมพิวเตอร์ศึกษา วันนี้จะมาแนะนำสัตว์เลี้ยงที่น่ารักครับ ครับ แมววิเชียรมาศครับ เป็นแมวไทยที่มีลักษณะเฉพาะตัว มีขนสีขาวหรือสีครีม และมีแต้มสีน้ำตาลบริเวณ ใบหน้า หู อุ้งเท้า หาง และอวัยวะเพศครับ ถิ่นกำเนิดคือประเทศไทย และเป็นที่รู้จักในชื่อแมวสยาม นิสัยของแมววิเชียรมาศค่อนข้างร่าเริง ฉลาด และช่างสงสัยครับ ครับ กระต่ายมีหลากหลายสายพันธุ์ครับ แต่ละสายพันธุ์ก็มีลักษณะและถิ่นอาศัยที่แตกต่างกันครับ โดยทั่วไปกระต่ายเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่บนพื้นดิน มักพบในพื้นที่เปิด เช่น ทุ่งกว้าง ทุ่งหญ้า และพื้นที่กึ่งทะเลทราย แต่ก็สามารถปรับตัวให้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่หลากหลายได้ครับ ครับหนูแฮมสเตอร์จีนครับมีลักษณะลำตัวเพรียวยาวกว่าสายพันธุ์อื่น และมีหางที่ค่อนข้างยาว ถิ่นอาศัยตามธรรมชาติอยู่ในทะเลทรายของจีนและมองโกเลียครับ